สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาพ้อกับผมผุซ่อยรงค์คือเก่าคือเดิมนะครับทางช่อง เพจบ้านแคนเหนือหมู่ 15ตำบลแคนนะครับ มีเรื่องราวข่าวๆมานำเสนอต่อพี่น้อง ภายในตำบลแคนเฮาอยู่เป็นประจำนะครับ มื้อนี้ก็มาข่าวมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมคือเก่านะครับ เมื่อวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2567 เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ บ้านของนางสาวปานี นงประทีป ราษฎรบ้านแคนเหนือหมู่ 15ตำบลแคนนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาเศษๆนะครับ ไฟไหม้ส่ง ผลให้ข้าวของเสียหายเนาะเป็นผ้าถุงเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ หลายอย่างพร้อมกับเงินทองหลายอัน ค่าความเสียหายประมาณ 50,000 บาทนะครับเฉพาะค่าผ้าไหมนะครับ อื่นๆ โชคดีที่บ่มีคนอยู่บ้านแล้วก็บ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ไฟบ่ได้ไหม้บ้านไหม้เฉพาะเสื้อผ้าแล้วก็ ตาม หลังคาเนาะนะครับตามพื้นบ้านตามหลังคาตามที่น้องเห็นนี่นะครับนี่ เป็นสีดำเนาะที่พี่น้องรับ พี่น้องชาวบ้านเห็นก่อนแล้วก็มาซอยกัน รับไว้ทันนะครับ ก็บ่เกิดความเสียหายหลายปานใดนะครับก็พอซ่อมแซมได้ นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ ที่ เกิดจากไฟไหม้เนาะส่วนสาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆตามสันนิษฐานกันก็คือว่าเรื่อง ไฟแช็กนะครับไฟแช็กพี่น้อง
สาเหตุต้นเพลิง คือไฟแช็กฮ้อน
ไฟแช็ก ไฟแช็ก โฮมกันไว้ในแก้วนะตั้งไว้ข้างฝาจะมีความร้อน
เสื้อผ้า
เป็นสาเหตุนะครับที่เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ อากาศร้อนเหลือเกินนะครับร้อนคักนะครับโทรศัพท์ใช้งานคราวเดียวร้อน นะครับนี่ภาพความเสียหายเนาะเป็นเสื้อผ้าขนลงมาจากเครื่องบ้าน นะครับรับได้แล้วขนลงมา ฉะนั้นช่วงนี้ก็ส่วนหน่วยงานราชการก็เข้ามา ให้กำลังใจนะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุให้กำลังใจโดยเฉพาะท่าน ปลัด ประจำตำบลแคนนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่จากสภ.นาข่า นะครับได้ทั้ง ได้เข้ามาดูแลนะครับมา เยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับ พร้อมจากนั้นก็มีทั้ง เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลแคนนะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเพื่อที่ได้ทำ รายงานให้ ท่านนายกประเวียนรังวิเศษได้ หาทางสนับสนุนช่วยเหลือต่อไปนะครับ พี่น้องชาวบ้านแคนเฮานะครับระมัดระวังเรื่อง เกี่ยวกับไฟเนาะฟืนไฟความร้อน ช่วงนี้หน้าร้อนครับร้อนคักร้อนแห้ง ระมัดระวังนะครับไฟแช็ก อย่าไว้ใกล้แสงไฟเนาะนะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามทางช่องเพจบ้านแคนหมู่15หรือว่าทาง YouTube ช่องผุซ่อยรงค์นะครับขอบคุณสวัสดีครับ